เริ่มขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเตรียมในส่วนของธนบัตรมานะคะ เราจะใช้เพียงแค่1ใบนะคะ จะเป็นแบงค์20 50 ก็ได้นะคะนำมาพับครึ่งแบบนี้ กดให้เป็นรอยนะคะ เสร็จแล้วก็พับครึ่งด้านยาวนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะ เราก็จะกดให้เป็นรอยแบบลึกๆชัดๆเลยนะคะ กดแบบนี้เลย แล้วทีนี้นะคะก็จะพลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะ เราจะพับมุมลงมาแบบนี้ นี่นะคะ เหลือช่องว่างไว้ด้วยนะคะ อย่าพับชิดนะ แบบนี้เลย กดให้เป็นรอย เหลือไว้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ ก็พับเหมือนกันเลย เหลือขอบไว้ด้วยนะคะ แล้วก็กดให้เป็นรอยแบบนี้เลย จับกลางออกนะคะ เราจะพับมุมด้านขวาเข้ามา แล้วก็ด้านซ้ายเข้ามานะคะ แล้วก็กดนะคะ ตามรอยพับเดิมเลย แบบนี้นะคะ จะได้แบบนี้เลย ต่อมาหมุนขึ้นมาอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็ทำเหมือนกันเลย นี่นะคะ พับทั้งสองด้านเข้ามา กดให้เป็นรอยนะคะ เรียบร้อยแล้ว ต่อมาเราก็จะนำกระดาษแข็งที่เราเตรียมไว้นะคะ ตัวนี้จะตัด 2.5 คูณ 3 เซนติเมตรนะคะ นำมาวางลงไปตรงกลางแบบนี้เลย แล้วก็จะเอาลูกอมนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะ วางตรงกลางนะคะ เอามาวางลงไปด้านบนกระดาษแบบนี้นะคะ เพื่อเพิ่มรูปทรงให้กับตัวชิ้นงานของเรานะคะ ก็จับด้านข้างขึ้นมาห่อนะคะ ทั้งสองด้านแบบนี้ แล้วก็พับมุมตรงนี้นะคะ แล้วก็จับตรงปลายนะคะ ดันขึ้นไปแบบนี้เลย ดันขึ้นไปนะคะ เขาก็จะไปตามแนวของเขาตามแนวรอยพับเลยนะคะ ไปตามแนวเดิมอัตโนมัติเลย ด้านนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็พับมุมเข้าไปแบบนี้ แล้วก็จับปลายนะคะ ตรงนี้ดันขึ้นไปแบบนี้เลย เขาก็จะเข้าล็อกของเขาพอดีเลยนะคะ นี่ เสร็จแล้วเรียบร้อยง่ายมากๆนะคะ เราก็จัดแต่งทรงให้สวยงามเลย ทีนี้จัดแต่งทรงให้สวยงามนะคะ แบบนี้เลย พอสวยงามดีแล้วนะคะ เราก็จะเอาริบบิ้นนะคะ ที่เราเตรียมไว้ จะใช้แค่1เส้นนะคะ ตัวนี้ตัดความยาวอยู่ที่ 20 เซนติเมตร นำมาห่อรอบแบบนี้นะคะแบบนี้เลย จัดให้เท่ากันนะคะ จัดให้เท่ากันแล้วก็จะใช้แม็กนะคะนำมาเย็บนะคะ ธนบัตรกับตัวริบบิ้นของเรานะคะ ให้ติดกันนะ เย็บลงไปแบบนี้เลย แล้วก็จะตัดนะคะในส่วนของปลายริบบิ้นให้เป็นปลายแหลมเพื่อเพิ่มความสวยงามนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อย ทีนี้ก็จะได้แบบนี้นะคะ เราก็จะมาติดตกแต่งด้วยโบเล็กๆเข้าไปนะคะ เพิ่มความสวยงามให้กับตัวชิ้นงานของเรานะคะ มีดอกไม้ก็สามารถนำมาติดได้เลยนะคะ แปะลงไปแบบนี้เลย เสร็จแล้วเรียบร้อย สวยและก็น่ารักมากๆ อยากให้ลองทำตามกันดูนะคะสำหรับลายนี้ทำง่ายมากๆเลย